สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่ ตลาดลานดอกจานเขมราฐท่าฝั่งโขง เช่นเดิมนะครับ มาดูอาหาร ตามฤดูกาลครับมีแมงดานะครับ แมงดา อันนี้เป็น แมงแคงครับผมตำน้ำพริกได้นะครับ แมงแคงแมงแคงมีเยอะครับผม เห็ดปลวกเห็ดปลวกสวยใหญ่บาน
มันซ่อนบ่เฮียเจ้ากินอยู่อ่ะ บ่เฮีย
กินไหมครับ
บ่เจ้ากินเป็นอยู่บ่
อันนี้อยู่ตลาดท่าฝั่งโขงครับอำเภอเขมราฐครับลานดอกจานนะครับ ลานดอกจาน พ่อค้าแม่ขายกำลังคึกคักนะครับผมแลกเปลี่ยนสินค้า พี่น้องชาวไทยและชาวลาวนะครับสองฝั่งโขงนะครับผม อยู่ทุกวันครับทางท่าฝั่งโขงครับ เห็ดเปาะเห็ดเปาะบ้านเฮาครับเห็ดเปาะ มีทุกอย่างครับอาหารตามพื้นบ้าน หลายอย่างครับผมหลายอย่าง อันนี้เป็น ดอกกระเจียวครับมีครบ งามๆครับคนขายก็สวยครับผมยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องของบ้านเฮา แมงแคง สินค้าที่ชื่นชอบแมงจีนูน อันนี้แมงจีนูนครับ น้ำผึ้งเดือนห้าครับผมของแท้นะครับน้ำผึ้งเดือนห้า น้ำผึ้งเดือนห้า เห็ดเพาะหนังครับผม มีหลายอย่างของฝากจาก ตลาดลานดอกจานเขมราฐท่าฝั่งโขงเห็ดละโงกครับมาแล้วครับพ่อค้าก็รูปหล่อ ครับผมสวัสดีครับที่ เขมราฐนะครับฝั่งโขงนะครับผมฝั่งโขงเท่านั้นครับ